วิดีโอ
ตรงไหนลูก
อัดแล้ว
เนี่ย เอาไม้เขี่ยสิ ไม้เขี่ย ระวังแตก เอาเข้าไปจับดู เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวปู่เห็นหน้าก่อน ไหน ไหน เอาเข้าไป เอามือชี้ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ หันหน้า หันหน้ามาลูก ลงมา ลงมา ลงมาต่ำหน่อย เดี๋ยวปู่เห็นหน่อย เอาหันหน้ามา อันนี้เห็ดหาด เห็ดหาดเหลืองใหญ่ กินอร่อยด้วย ของหมู่บ้านจาน มีเห็ดทุกชนิดที่ให้เราหากินในป่า เก็บไว้ ไป ไปเรื่อย อ่ะ เขี่ยดูลูก เขี่ยดู เอา เดินดีๆ หน่อย เหยียบเละหมด นู่นไง ไหน ไหน ไม่ใช่ อันนั้นเห็ดหำพระ เห็ดหำพระกินไม่ได้ลูก อันนี้ นี่ อยู่นี่ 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 เดี๋ยว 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 นู่น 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 อยู่ในลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อันนี้เห็ดหำพระนะครับ เห็ดหำพระเหลืองๆ เนี่ย ป่าบ้านจานมีเยอะ มีเห็ดทุกชนิดเลยครับ นี่หำพระ เหมือนกับเซเว่น ป่าบ้านจานเหมือนกับเซเว่น เซเว่นของหมู่บ้านเลยนะครับ มีเห็ดทุกชนิด ให้เราเก็บหากินกันได้ นี่ไง นี่ไง นะ จับดูหน่อยทุก อ่ะ เดี๋ยว เห็นแล้ว เดี๋ยวก่อน เออ เอาใส่มา ใส่มา เออ นี่แหละ เห็ดที่อุดมสมบูรณ์ หมู่ป่าบ้านจานอุดมสมบูรณ์ ที่เราจัดทำมาหากินได้ ไม่อดไม่อยาก มีผัก มีเห็ด มีทุกอย่าง อันนี้เห็ดหำพระไม่เอา ไม่เอาลูก
เห็ดนะครับ
เห็ดหำพระกินได้ แต่ว่าเขาไม่นิยมกินกัน
มันจะเป็นกลมๆ ใช่ไหม
ใช่ เนี่ย ป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของหมู่บ้าน เออ มีเห็ด มีอะไรให้หากินทุกอย่าง ไหน อ้าว เก็บเลยลูก เก็บเลย อ้าว เก็บเลย นี่แหละ หันหน้ามา หันหน้ามา นั่นทางล่างนู่นน่ะ ข้างล่าง หันหน้ามาหาปู่หน่อย เนี่ย มหาเฮงพามาหาเห็ด เห็ดป่า ที่อร่อยที่สุดในหมู่บ้านจาน เอาไปลูกไป ไป นั่นแหละ ลองค้นดูสิ เผื่อมีอีก เอาเก็บมานั่น เก็บมา เออ เออ เก็บมาเลย เล็กๆ หากินได้ ทางนี้ ทางนี้ก็มี
ยากของดี
เออ ทางนี้ก็มี หมู่บ้านไม่อดไม่อยาก เหมือนกับเซเว่น เซเว่นของชาวบ้านเลยครับ หากินได้ เห็ดเยอะแยะ หน้าเห็ดก็กินได้ หน้าน้ำก็หาปลา พอได้กิน เอาใส่มา มาลูก เขี่ยมา ถือมา ถือมาด้วย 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 นี่ไง นี่อีกดอกนึงลูก นี่อีกดอกหนึ่ง เก็บ นั่นแหละ นั่นน่ะ เห็ด เห็ดป่ากินได้ อร่อยด้วย อุดมสมบูรณ์ อ้าว หาดู ไหน แถวนี้แหละ เออ หาดูลูก หาดู กินได้ทุกชนิดในป่าหมู่บ้านจานอะไรอะ เออ เอามา มา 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 ทางนี้ ทางนี้ หาเห็ด ป่าที่อุดมสมบูรณ์กว่า 3,000 กว่าไร่ นี่ไงลูก นี่ไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว มา มา 3,000 กว่าไร่ของหมู่บ้านจาน ของเทศบาลตำบลหนองเต็ง นี่ไง อยู่นี่ มาเอาลูก นี่ไง เอาเลย จับเลย ไหน ปู่ถ่ายหน่อย เอาถ่ายหน่อย อ้าว โอ้โห หล่อจังเลย เอาใส่ ใส่ ใส่ ใส่ลูกใส่ เออ นี่แหละ ป่า อันนั้นเห็ดหำ เห็ดหำพระ กินได้ แต่เขาไม่นิยมกินกัน กินได้ นี่ไง เห็ดหำพระ เหลืองเนี่ย กินได้ อร่อยด้วย เป็น ถึงเวลาหาเห็ด ถึงเวลาหน้าฝนก็จะมีเห็ดออกนี่แหละครับ ป่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดในบ้านจาน ที่หาที่ไหนไม่ได้แหละครับ เห็ดก็เกิดเฉพาะในหมู่บ้าน บ้านนี่แหละครับ บ้านจานนี่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในเทศบาลตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง ของจังหวัดบุรีรัมย์ เขตต่อสุรินทร์ สุรินทร์กับบุรีรัมย์ติดกั้นด้วยลำแม่น้ำชีที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ที่มหาเฮงจะเสนอให้แฟนๆ ได้รู้ว่า ป่าของหมู่บ้านหากินได้ทุกอย่าง ทั้งผักทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีทุกอย่าง ผักก็มี เห็ดก็มี มีเยอะแยะที่เราจะหากินในป่านี่ เพราะว่าหมู่บ้านจานอุดมสมบูรณ์ที่สุดในย่านของที่เราอนุรักษ์ป่าไว้ เพื่อให้ลูกหลานได้หาเห็ดหาอะไร หาอะไรกินในป่า นี่แหละครับ ไหนลูก ไหนหน่อยสิ เออ โอ้ สวยจังเลย ไหนดูสิ เออ เขี่ยดูหน่อย เขี่ย เฮ้ย อะไร แมลงเหรอ โอ้ย ลูก อันเล็กไม่เอาลูก อันเล็กเก็บไว้ อันเล็กไว้ ไว้นั่นแหละ เขี่ยดูหน่อย เขี่ยดูหน่อย เออ มีเห็ด ถึงเวลาหน้าเห็ดผึ้งก็ออก หน้าเห็ด เห็ดผึ้ง เห็ดหาด เห็ดทุกชนิด ทุกชนิดเลยครับ ที่หมู่บ้านนี้มี ที่ให้ชาวบ้านได้หาอยู่หากินกัน ที่อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าหาไม่ได้แล้ว ที่จะอุดมสมบูรณ์เท่ากับหมู่บ้านจาน ไหนลูก เออ ไหน ถ่ายหน่อย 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 เออ โอ้โห สวยจังเลย เอาเขี่ยดูหน่อย อย่าไปเหยียบลูก เอาเขี่ยดูหน่อย เขี่ยดูหน่อย เอาเขี่ยดู มันมีนะลูก เออ เขี่ยดูหน่อย เพราะพวกเราถ้าหมดหน้าทำนาก็จะมาหากินอย่างนี้แหละครับ หาอาหารเหมือนกับเซเว่น ป่าบ้านจานเหมือนกับเซเว่น เซเว่นที่มีข้าวของเยอะแยะน่ะ ให้เราทำมาหากิน ได้เก็บเห็ดเก็บอะไรไปกิน เห็ดมันจะออกเป็นฤดู ฤดูฝน นี่ไงครับ นี่ไง นี่มาเก็บนี่ลูก นี่ไงเห็ด เอา นี่ เอาอันนี้ นี่ นี่ นี่ครับ เห็ด
อะไรเนี่ย
อันนั้นเห็ดข้าวหมาก
กินได้ไหม
กินได้ แต่ไม่เอา เอาตัวนี้ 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 นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ลูก เออ นี่แหละ อันนี้จะไปตำน้ำพริก หรือว่าไป
ได้แล้ว
ไปทำไอ้ อันนี้ก็อร่อย เพราะว่าเห็ดนี่ทำได้ทุกชนิดเลยครับ น้ำพริกก็ได้ แกงก็ได้ ผัดก็ได้ นี่ไง อยู่นี่ลูก นี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ นี่ อุดมสมบูรณ์มาก เอา เอา เก็บเลย นั่นไง อ้าว ปู่ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย เป็นอันนี้ให้ปู่หน่อย เออ อ้าว ยกมือ อ้าว โอ้ หล่อจังเลยเว้ย วันนี้ปู่พามาหาเห็ดไปทำหากิน แกงกินครับ เอา ใส่มา ใส่มาลูก ใส่มา
อ๋อ
นั่นน่ะมีดน่ะ เอามีดนี่ เอาเลย นั่นแหละ โอ้ย หักหมดเลย
ไหนมีดอะ
เอา กกมา ดึงมาลูก มา มาเลย
ไหนอะ
นี่กับปู่นี่ไง เนี่ย อุดมสมบูรณ์ที่สุดในเขตอำเภอกระสัง เขตในอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่เราหากิน เราไม่ต้องพึ่งพา ต้องพึ่งแข้งของตัวเอง เพราะว่าเราเป็นลูกเกษตรกร ต้องหากินกับป่า ถึงเวลาก็ อย่างนี้แหละครับ นี่ไง นี่ไง โอ้ย เละ เละหมดเลยลูก โอ้โห เลอะเลย เละ เหยียบเละหมดเลย
ถ้าเหยียบ
ใกล้รู้ที่หนูที่ เอา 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 ไหน อ่ะ นี่
นี่นะครับ
พูดหน่อย พูดหน่อย มหาเฮงพามาหาเห็ดแล้วครับ
มหาเฮงพามาหาเห็ดแล้วครับ ได้เห็ด
อุดมสมบูรณ์ที่สุดครับ สมบูรณ์ที่สุดในป่าของบ้านหมู่บ้านนี้ครับ ดอกใหญ่มาก
ในป่าบ้านจานครับ
ชุมชนบ้านจาน อ้าว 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 นี่ลูกดอกใหญ่มาก อ้าว เร็ว
ดอกใหญ่มากเลยครับ
เอา นี่ ถือ ถือลูก ถือ เอานี่มาให้ปู่ โอ้โห หาเยอะแยะเลย กินไม่หมด ไอ้นี่เห็ดหำพระครับ กินได้ กินได้ครับ แต่เขาไม่ค่อยนิยมกินกันครับ นี่เห็ดหำพระ ที่หมู่บ้านนี้มีทุกชนิด เนี่ยมันจะเป็นหน้าเห็ด มันจะมีเห็ดเป็นหน้าครับ บางทีเห็ดผึ้ง เห็ดอะไร เห็ดสาวสวยน่ะ เห็ดหน้าแหล่น่ะ เห็ดสาวสวยน่ะ มีหมดทุกอย่างที่หมู่บ้าน ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย ก็มาหาในป่านี้ก็ได้แล้วครับ เห็ดผึ้งก็มี เห็ดทุกอย่าง แล้วก็มีไอ้สะพานโบราณด้วย นี่เร็วลูกมาเอา สะพานโบราณตั้งแต่สงครามโลกนั่นน่ะ ที่หมู่บ้านนี้มีหมดทุกอย่างเลย มีแหล่งท่องเที่ยว มีน้ำ มีอะไร เออ นั่นแหละ เอา ท่องเที่ยว มีน้ำ มีอะไรให้ชาวบ้านได้ทำมาหากิน ไหนลูก ไหน ไหน นี่เหรอ โอ้ นี่ต้น มันมีดอกนะ หอมด้วย นี่ มันว่านอะไรไม่รู้ในป่า มีดอกด้วย หอม แล้วใบไม้เราก็ไม่ได้เผา เราจะไว้อย่างนี้เป็นปุ๋ยธรรมชาติ ให้เป็นปุ๋ยของรุ่นต่อไปของป่า จะได้สวยงาม เพราะเราไม่ทำลายเขา เราเป็นอนุรักษ์ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานสืบดูต่อไป ให้ดูต่อไป เพราะว่าป่าของหมู่บ้านนี่ มันจะมีถึงหน้าเห็ด มันก็มีเห็ดให้กิน ถึงหน้าแล้งก็มีผักให้ขายได้ทุกชนิด นี่ เราจะหาแบบนี้เลยครับนี่ นั่นน่ะ เห็ดเหลืองๆ เห็ดหำพงหำพระมีหมดเลยครับ แต่มันจะชื่อไม่เพราะ เพราะว่ามันเห็ด ชื่อว่าเห็ดหำพระนี่ มันก็เหมือนไอ้ ไหนลูกนั่นน่ะ เออ ดอกเล็กอย่าไปเอาลูก เอาไว้ เห็ดหาด เห็ดหาด เห็ดหาดแดง นี่ไง นี่ไงดอกนึงลูก นี่เห็ดเนี่ย นี่ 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 นี่เก็บเลย เออ
เห็ดนี่ไม่ชอบมาก มันดังกรึบๆ
อันนี้เห็ดแป้ง เห็ดแป้ง นั่นแหละ โอ้ ได้เยอะเว้ยวันนี้ พามาหาเห็ด แต่ต้องขยันเอาไม้เขี่ยหน่อย เพราะว่ามันอยู่ใต้ใบไม้ครับ เห็ด แต่เห็ดอันนี้จะเยอะ เห็ดหำพระนี่เยอะเลยเนี่ย เหลืองๆ เนี่ย เอามา มาลูก มานี่ มานี่ หาดู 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 ข้างๆ ผมนี่ก็เป็นแม่น้ำ แม่น้ำชี สายหลักของ เป็นเขตไอ้สุรินทร์กับอำเภอสุรินทร์กับจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเขตกั้นเขตสองจังหวัด จะมีป่า ฝั่งนู้นก็มีป่า ฝั่งนี้ก็มีป่า พอเราหากินได้ เพราะว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในเขตนี้ และก็ได้รับพระราชทานของสมเด็จพระราชินี เป็นป่าอนุรักษ์แห่งของหมู่บ้านจานครับ เพราะว่าเป็นป่าของเราจะมีธงพระราชินีมอบให้ เป็นป่าอนุรักษ์ของหมู่บ้านครับ มีเห็ด มีอะไรทุกอย่างให้เราจะเก็บทำมาหากินได้ แล้วก็แล้วแต่ถ้าใครขยันก็ได้เยอะ ถ้าใครไม่ขยันก็ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเห็ดนี่ออกทุกที่เลย ออกทุกที่ของหมู่บ้านครับ อย่าทำลูก ไม่เอา มานี่ เดี๋ยว มานี่ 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 อ้าว ดูต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ต้นไม้อุดมสมบูรณ์
ต้นไม้ใบหญ้า
อุดมสมบูรณ์ ป่าประมาณ 3,000 กว่าไร่ของเขตอำเภอเทศบาลตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในย่านนี้ครับ ครับ และก็ผมก็มีเสนอให้ดูแค่นี้แหละครับ เพราะว่าผมหาเห็ดก่อน ขอบคุณมากครับที่ติดตามมหาเฮง 88 มหาเฮงจะมีอะไรดีๆ ให้พี่น้องได้ติดตามอีกเยอะ ติดตามอีกเยอะเลย ติดตามอีกเยอะ เพราะว่า จับให้ปู่หน่อยสิ เอาถ่ายให้ปู่หน่อย ถ่ายมา มหาเฮงจะมีอะไรให้ดูอีกเยอะ เพราะว่าป่านี่เป็นแหล่งทำมาหากินของหมู่บ้านจาน และเขตใกล้ๆ เคียง ทั้งเขตสุรินทร์ เขตบุรีรัมย์ เขามาหาเห็ดที่หมู่บ้านจานนี่แหละครับ สวัสดีครับ มหาเฮงมีอะไรเสนอให้แค่นี้
สวัสดีค่ะ
ครั้งต่อไปอาจจะมีมหาเฮงให้
มี
ให้ติดตามอีก เพราะมหาเฮงวันนี้พามาหาเห็ดไปต้ม ไปนึ่งกินครับ ขอบคุณมากครับ ขอติดตามเพจมหาเฮง กดไลค์กดแชร์ให้มหาเฮงด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ